กราบสบายดีเด้อพี่น้องทุกหมองทุกบอนว่าสิเป็น
งานเร่งว่า
FC ฝั่งไทยฝั่งลาวกราบสบายดีเด้อพี่น้อง ว่าสิเป็นในประเทศนอกประเทศก็กราบสบายดีนะพี่น้อง เฮาสิมาตอนแรกพี่น้องมาอัปเดตสร้างเห็นว่าเพิ่นใส่ซองล่มแล้วก็เทคานใหม่พี่น้อง สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งตอนแรงพี่น้อง มากับไผน้อบัดนี้ มีคนมานำพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเดี๋ยวมันหน้าพี่น้องเอ้ย ตามส่องพี่นนท์เลยเด้อพี่น้อง
จ้า
มาเงินเจ้าจอยเก่าพี่น้องมานี่
มาแค่สาวจ่อยพี่น้องมากับไผขิงข้ามลอดหัวเข้ามาแล้วพี่น้อง
มีความรถ
สวัสดีปาลุง
<laughs> อ่ะสวัสดีป้าลุงเด้
สบายดีป่าลูกอยู่ที่รอดหัวเอานั่งนั่งเลยนั่งสบายดีเลย
งาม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 
สวัสดีปาลุง
ขิงข้ามให้ยังไงนะ ถ้าเบิ่งพี่น้อง นั่งอยู่ปะเนาะ สร้างเฮา ป้าพี่น้องส่องลมเสร็จเป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปรุ่นน้ำการเพิ่นใส่ซักโครกแล้วพี่น้อง บ้าเฮาสิความวิทย์บ่นี่เนาะ พี่น้องส่องลมได้เลยเด้อค่ะ ตามคำขอจะจัดให้สั่งว่า สั่งมาข้อมาจัดให้พี่น้อง ใส่เป็นทีเรียบร้อยแล้วพี่น้องส่องลม ซ้ำซะจอยสิหายใจพี่น้องบัดนี้ <laughs>
บายดีพี่น้อง
เบานั่นเขาจอยไปใส่ เขาจอยไปหาเฮ็ดบ่อยู่เฮือน โอ้ยอยู่ในสั่ง เขาจอย หาสั่งเทคานแล้วพี่น้องเพิ่นก่อนนั่นนี่เนาะ เมื่อว่าเขาสิขวมสั่งก็เด้อสั่งเด้อ ตัดผ้ามาที่ยาย
ยิงไหน
สวัสดีพี่น้องยาย น้องอ่อนมาเบิ่งตอนแรง ยังไม่ได้ใส่สักโคกเนาะ เขาก็ได้เพิ่นใส่สักโคกแล้วพี่น้อง ยังพี่น้องเอ้ย เบิ่งใส่พี่น้องเขาไปเบิ่งใน ป้าสั่ง กำลังสาบพี่น้อง มันเป็นของง่ายได้พี่น้องเอ้ยสาบเผื่อสิแล้ว เห็ดเบิดมือจะบ่ได้ผักเพิ่นกะ กินข้ามได้ยังมาให้แม่จอย
ขนม
แม่จอยแม่ลูกสาวให้นะ
แค่
แซ่บสุดจอย เอาไปให้เอออน กินข้าวมาไปให้ดู
ใจเด้อ
ได้เอาให้ไม่เท้า สั่งได้เอาให้สั่งนี่เด้อ
สามคนเอาละ
เอาอะไรมัน
พร้อมหน่อยได้เอาให้แล้ว
มันเขา
สองนะ
ดู
ขนมมันอยู่อันน่ะ
ถ้าไปกิน
เออเอาไว้กินซะบ่ให้กะย่าบ่นั้นบ่คู่กัน กินข้าวมาเลย
เนื้อลูกก้อนหนึ่ง
เออกินรอดยังกินรอด
เอาไปสองเลย
เออเอาบดซองรอด
กินกับอีแม่สองคน
รอเป็นตัวเนาะ
เถอะ ขาดบ่ได้คือนมคิงคำ ไมโล
เฮ้ย ว่าโอนเตียน ตอนเนี้ย
เบิ่งสิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสร้าง กำลังเทอันเห็ดข้านนะพี่น้อง
ก็ได้สองขั้นตอน นี่มันเรามันตกกัน ไว้
มื้ออื่นแล้วอยู่ว่าสร้าง
ยังแล้วเงิน
ฮะ
มวยเพิ่นหยุดบ่มื้ออื่น
ลายหลายอย่าง
หลาย
มื้ออื่นหยุดบ่
สร้างเพิ่นสิมีผู้หยุด
เออ หยุดเป็นบางคนบ่
ข้างกับใช้แน่แล้วไป
แม่
อันนี้นะ
นี่
สาม
มีสถานแล้วกันบ้าง
คิดเข้าโบคิด
งามเลยพี่น้อง
มันคิดบ่คิดเลยมันคิดบ่
เออมันเรือบ่สังกะสีนะ
เพลงยังแทรกมาก
โอ้แบบว่าแน่นอนเนาะ
แอมเรือมาทางนี้บ่
เออแล้วก็
แม่นว่าเว้าได้เนาะ
บัดนี้เนาะ
ต่อออกมาทางนี้เลย
ว่า
ต่อทั้งที่เลย
เออนี่ก็
ต่อ เพื่อรวมกันไปนี้
แม่น
เขาลงสังเกตมันขึ้นบ่แม่นเพลงนะ
เป็นที่
เจ้าอยู่เป็นหยัง
แม่นนี่เนาะ
ตีสิยั่วแขน
แม่นงามเด้
เขา
คันแม่น
เขามีเขาเปิดกันนะ
เอาเสามาใส่อีกอันหนึ่งเนาะ
เบิ่งว่าแล้วเฮ็ดได้ดีเนาะ
ใส่เสา
สาวทานใส่แล้วเอาลงอายุบ้านมากินอะไรนะ
เห็นเขา
เด้พี่น้อง
ลงรูปลายด้วยนะ
ห้องน้ำนาง
เขาอยากได้เป็นโฆษณาให้เขาอยู่
อันสามเทื่อมันสามสี่เทื่อมันจะตัดช่องถิ่นเลยนะ
อัปเดตตอนแรงพี่น้อง ฟ้าคิงข้างคาบยัง
เต็มปากอยู่รูเลย
แม่น
สบายดีพี่น้องสบายดียามแรงๆเด้
สบายดีพี่น้อง
รอบสองรอบ
อพี่น้อง
รอบสองรอบสองพี่น้องเอ้ย
สองพี่น้อง
สอง
กินข้าวมาขนมให้แม่จอยกินและบ่ แซ่บอยู่บ่แม่จอย
ติดแถวไปนอน
<laughs> ติดแขว
เจ็บน้ำกันแล้วเจอกันแล้ว
ขอโทษแล้ว ว่า สุภาพไปนั่งขอโทษอะไร
ติดแขว อ่ะ ยักษ์คำ เธอ แซ่บ หาขนาดไม่รู้สิลงคลิปอืม
หลับปุ๊บ
อืม <laughs>
คันแล้วคันแล้ว
ฮะ
คันแล้ว
แล้วเรียบร้อยค่ะ สามมันก็สิเลิกงานแล้วพี่น้องกำลังมันสิเลิกงาน
กำลังแต่แยกกัน
กำลังแตกแยกกำลังพายกับสิเมื่อแล้วบัด ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้สิสำเร็จเลยเหลืออีกน้อยหนึ่งเหลือแต่สาบทั้งนอกพี่น้อง อันนี้เป็นด้านขาง พื้นที่ด้านขางก็ยังกว้างเติบอยู่เนาะ บ่ให้น้ำไหลไปทางบ้านเพิ่นบ่
อิงเอาซื้อมันเห็น
สร้างอะไรสร้างนะไม่อาบน้ำนะ
เป่งอ๋อ แบบฮะ
มันดีนะ
เนี่ย
<laughs> ตีเตือนได้เด้อความสร้างบ่เมื่อนะเข้าใจ
บอกไหน
ไม้มันบ้าไม้มันตั้งแต่เถอะวะ
ไม่ทำไง
เออเด้สร้างเพิ่นก็สิเป่งออกตรงนี้พี่น้องบ่เอาไปบ้านเพิ่นดอกบ่เอาไปข้างบ้านเพิ่นดอก
บอสเป็นให้มันแห้งซื่อๆให้มันจะอะไรนี่
เออ เพิ่นสิเจาะรูตรงนั้นพี่น้อง เดินถอแปบออกไปให้หน้าส่งไปให้หน้าพอดี ลงคลองพี่น้องแต่บ่ถึงให้หน้าดอกพี่น้อง มันสิมีคลองข้างนั้น หัวเพิ่นนะพี่น้อง
ครับสวัสดีนะ
สี่ท่อน พอน้อย พอต่องอ
ต่อกอกของห้องน้ำนะ
สอง พอที่งอต่อปักมาต่อสามก็ได้
ต่อ
พอต่อสามตาน่ะ
เพราะว่าซะจอย
มันจะลงไปนั่นแหละสิลามมานี้นี่
ต้อง
ล้มใช่ให้แล้วนี่บอกไง
ใส่บอกแล้วบอกเพิ่นแล้วใส่ไปที่เรียบร้อยแล้ว
บอกแล้ว
ก็คือการสาบการสาบบอกถอเลยนี่แหละ
เออก็เอามาแล้วใครคือเนี่ยนี่คอยก็เห็นไรนี่ถอมาลำลังเนี่ยนี่
แล้วเอาทำอย่างนั้นบ้างนะ
<laughs> ใช่
ถอน้อยนะถอปอกนี่ถอน้ำนี่
ถอกกอกซะจอยเดี๋ยวให้บานั่น
จะเดินน้ำบ่เดินสายยางเอา
บ่เดินกอกเดินเข้ามาโลดมันจังสะดวก
ถอดแป๊บแล้วสบายกว่า
คันอยากได้ท่อกับมือก็เอามา
ถอดก็
อ่า
สี่ท่อน
นะหนึ่งนะ
หนึ่งมันท่อนนี่ นี่มันท่อนนี่ท่อนเดียวเลยนี่
ทำเป็นแค่นั้นมันใจ
4 เมตรมันเป็นเศษมันอีกมันจะได้งอ
หู
ซื้อมาสีทอนก็
ซ้ายงอขวาซักลงอีก งอขึ้นไปตัดงอมันจะได้งอขึ้นอีกตัดสัตว์กันไปดิมันตัดมันก็ที่กระตอนสี่ท่อน
เอา
อืม
พองอสอง
สี่ทอน
ไปสั่งว่าเป็นยัง
เอาสี่
บอกให้บานั่นบอกว่านั่นแล้ว เออบานั่นแล้วหูเรื่องแล้วเดี๋ยวบานั่นเราไปสั่งเอง
เพราะมีกอกเด้ตัวนั้นน่ะ
ฮะ
พี่แต่
พอมาแล้วเอาของงอใส่ตัวนี้แหละถึงร้อยถึงกระจายนั่นโลด
เออมีกอกอยู่ทั้งแนว
ต้องสูงนะต่อนะนี่
เสียเอาใส่คางได้ขึ้นคางทั้งหลังบ่
นี่แต่แห่ผาพานี่
เออแห่พาน้ำนางนะบ่
ต้องสูงนะปรีนี่นะ
เออเออ ดูว่านั่งบ่ข้านั่งใส่สายยางมันก็ลำบาก
ลำบาก
ลากไปลากมา
โอ้ยเลิกงานแล้วโอ้นะ พวกเกียร์ตัวหนายเด้
ต้องสับทอขึ้นก็สับทอ
จ้า จ้า
แล้วก็จะขึ้นนะ
จ้า
เออมันกลับมายุ่งว่ะ
สร้างกับเรียกเมื่ออะไรพี่น้อง กินข้ามเป็นไหนอิ่มละบอ
แค่บ้อง
อิ่มทั้งหมดแล้ว งั้นก็เขาก็จะเมื่อแล้วค่ะ กินข้าม
ผักซ่อง
ล่าขีบให้แม่เร็วๆด่วน
หลังจากคลิปนี้จะไปแล้วเดี๋ยวปาลูกพักกันจิบนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
อย่าลืมติดตามช่องชัดจ่อยเด้อ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่ก็เล่าชิงคำเด้อปาลุง
ชินมันหน้าแล้ว เดี๋ยว
ส่องซีนน
ชินมันหน้า
ซีนนบ้านหน้าเด้อ
ว้าวลืม
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องชินนบ้านนาเด้อปาลุง
ก็ไม่จอย
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
ไม่จอย
ช้าจ่อยเด้อปาลุง
แม่จอย
ว่ามันจะว่าอย่างคัน
อ่า
บายพี่น้อง
ป้าลุงว่าให้คิงคำเว้าซ่าๆเพิ่นว่า
อย่าลืมติดตามช่องชัดจ่อยนะจ้า
จ้า
ขอบคุณหลวงนาจ้า
จ้า ไปแล้วคิงคำสบายดีเด้อพี่น้องเพื่อทุกหมองทุกปอนเด้อพี่น้องเด้อ
มีพลาดคลิปได้ก็ขอโทษขออภัยไปแล้วปาลุงสบายดีปาลุง
จ้า ไปแล้วพี่น้องขอให้พี่น้องทุกคนดีๆมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยหมดสมองสุบอนเด้อพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกคนที่เขามาให้กำลังใจ ซ่องเฮาแล้วก็สาวจอยแล้วก็ ทีมงานทุกคนนะพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง